อิหยัง
ฮะ ชุดนี้ลูกค้าเปลี่ยน ล้อโตโยต้ารีเจนเดอร์ขอบ ยี่สิบ นะคะ ล้อมือสองพร้อมยางสวยๆ ราคาประหยัดนะคะ ชุดนี้ราคา หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ สวยมากๆเลย นี่ ร้านสัญญาการยาง ปากทางห้องเฮียงพยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ สามารถแวะมาเลือกดูสินค้าที่ร้านได้เลยนะคะ สอบถาม แอดไลน์ ไอ ดี ศูนย์ เก้า เก้า สาม ห้า สี่ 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 หก แปด ค่ะ สวยมากๆเลยค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวยๆมากๆเลย